ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จัดที่ดินสปก.ให้นายทุนโรงแรมญาติเป็นตำรวจใหญ่สามีเป็นนายทุนใหญ่ในท้องที่ตัวอย่างผู้ที่ได้รับจัดสรรที่ดินสปก.ที่เขาใหญ่นี่มันเป็นเกษตรกรแบบไหนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าการแก้ระเบียบนะครับการแก้ระเบียบให้นะครับทางสปก.จังหวัดเนี่ยสามารถออกเอกสารสิทธิ์ให้กับใครโดยที่ไม่ได้รับการตรวจสอบโดยที่ไม่มีการตรวจสอบมันเป็นช่องโหว่หรือเปล่ามันเป็นช่องว่างหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงหรือมันไม่มีข้อเด่นชัดเนี่ยนะครับเราจะไปกล่าวหาก็ไม่ได้เราจะไปโจมตีไม่ได้แต่มันมีตัวอย่างไงครับมันมีตัวอย่างให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการกระทำแบบนี้ มันคือการที่ไปแก้ไขระเบียบเพื่อให้ออกนะครับได้ง่ายๆโดยไม่มีการตรวจสอบหรือเปล่าและคนที่ออกแบบนี้นะครับแบบข้อมูลแบบนี้ถามหน่อยเถอะครับว่ามันเป็นเกษตรกรตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวอย่างผู้ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.ที่เขาใหญ่ ที่มันนี่มันเป็นเกษตรกรแบบไหน ปัญหาการออกสปก.ที่เขาใหญ่ไม่ได้มีแค่พื้นที่สามไร่ตามที่เป็นข่าวเมื่อมาไล่ดูรายชื่อที่ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.ในพื้นที่เขาใหญ่ชุดเดียวกันจำนวนห้าสิบแปดรายที่เพิ่งออกมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกจะเห็นได้ว่าคนแบบไหนที่ได้รับที่ดินสปก.ยกตัวอย่างคนแรก ลำดับที่สามสิบเอ็ดแปลงที่ห้าเนื้อที่สี่สิบเก้าไร่ ในพื้นที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาปรากฏชื่อผู้ที่ได้รับการจัดสรรนะครับสปก.คือนางรอเรือนะครับแต่พอดูที่อยู่ตามบัตรประชาชนไม่ใช่คนในท้องที่กับอยู่ในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ได้รับนะครับพื้นที่ที่ปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาตำบลหมูสีแต่ตัวเองอยู่ที่เขตปทุมวัน ตรวจสอบข้อมูลต่อพบว่านางรอเรือเนี่ยนะครับที่มีชื่อเป็นกรรมการบริหารโรงแรมอย่างน้อยสองแห่ง นะครับและสืบทราบว่ามีสามีเป็นนายทุนใหญ่ในธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทชื่อว่าเสี่ยออ่างถ้าพูดชื่อนี้จริงๆรู้จักกันทั้งเขาใหญ่เลย เมื่อเช็คโรงแรมที่นางรอเรือเนี่ยบริหารก็มีแต่เครือญาตินามสกุลเดียวกันที่บริหารกันอยู่และมีคนที่มีประวัติน่าสนใจคือนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับนะครับพันตำรวจเอกสังกัดนครบาลชื่อย่อว่านะครับ พันตำรวจเอกสอเสือนะชาวบ้านบอกว่าคนนี้นะครับมีเอี่ยวกับคดีสปก.ในพื้นที่ด้วยและมีลูกน้องมือดีชื่อย่อว่าพลตำรวจตรีปอปาเป็นตำรวจในพื้นที่พยายามจะทำให้คดีสปก.เขาใหญ่ไม่ขยับไปถึงไหน หัวหน้าแผนกของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ได้รับการจัดสรรด้วย อีกรายชื่อหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันคือลำดับที่สามสิบห้าคือนางสาวปอปานำชื่อไปค้นก็พบว่าทำงานระดับหัวหน้าแผนกของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่แห่งหนึ่งดูแลนะครับตลาดอสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศคนแบบนี้ดูเหมือนเกษตรกรที่ควรจัดสรรสปก.หรือไม่ นางสาวปอปายังเคยถูก ยังเคย ยังเคยกล้าส่งหนังสือไปร้องเรียนนะครับสคทชสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติโดยบอกว่าตนเองเป็นชาวบ้านและเกษตรกรที่เดือดร้อนขอให้ช่วยจัดการเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่มาไล่ตน กรณีนี้ยิ่งจะน่ากรณีนี้ยิ่งน่าละอายมากฝ่าออกสปก.ไปให้ได้ยังไงเพราะพอนางสาวปอปาทำหนังสือร้องเรียนเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าสปก.รู้นานแล้วว่าที่ดินตรงนี้เป็นเขตอุทยาน จากเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือระหว่างหน่วยงานที่ส่งไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองห้าหกต่อมาสปก.ก็ตอบสคทช.ในเดือนธันวาคมสองห้าหกว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของกรมอุทยานตามเส้นแนวเขตวันแมปแบบนี้สปก.ก็รู้มานานแล้วรัฐมนตรีจะไปถามเพื่อนที่กรมแผนที่ทหารทำไม นี่คือข้อมูลครับ นี่คือข้อมูลครับว่าวันนี้เห็นเปล่าล่ะครับว่ามันพวงพันมาโยงใยกันมาหมดเลยว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับนโยบายสปก.ที่เป็นนโยบายที่ดีย้ำนะครับว่านโยบายของสปก.เป็นนโยบายที่ดีนโยบายที่จะให้นะครับประชาชนได้มีพื้นที่ทำมาหากินได้มีพื้นที่ประกอบสัมมาอาชีพได้มีพื้นที่อยู่อาศัยแต่นะครับการออกระเบียบออกเงื่อนไขออกอะไรออกมาเนี่ยมันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลนายทุนและนักการเมืองหรือเปล่าและการแก้ระเบียบที่การออกสปก.โดยไม่ให้มีการตรวจสอบได้ให้เป็นอำนาจของสปก.เนี่ยมันสมควรจะทบทวนระเบียบนี้ว่าในการออกจะต้องมีหน่วยงานที่ตรวจสอบเพื่อให้การออกเป็นไปถูกต้องหรือเปล่าอย่างกับเนี้ยครับคนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์สี่สิบเก้าไร่เป็นเจ้าของโรงแรม อยู่ที่ปทุมธานีแต่พื้นที่ที่รับสปก.อยู่ที่นครราชสีมามันไม่มีข้อพิรุธได้ยังไงมันไม่มีข้อผิดสังเกตได้ยังไงนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นประชาชนต้องรู้เท่าทันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ